สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์
เอนไซม์นั้นก็เป็นโมเลกุลชนิดหนึ่งในร่างกายนะครับ เป็นสารประเภทโปรตีนชนิดหนึ่ง หน้าที่ของเอนไซม์นั้นนะครับ ก็คือจะช่วยให้เซลล์ของร่างกายสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกตินะครับ เอนไซม์ที่ร่างกายเราได้รับนั้นจะมีอยู่จากสามทางนะครับ อันที่หนึ่งคือเอนไซม์ในการทางเดินอาหาร เช่นเอนไซม์ในกระเพาะอาหารจากตับอ่อนจาก ส่วนต่างๆ เช่นในลำไส้เพื่อช่วยในการย่อยอาหารนะครับ ส่วนที่สองที่เป็นเอนไซม์นั้นนะครับ ก็คือเอนไซม์ที่อยู่ในเซลล์ของร่างกาย ซึ่งจะทำให้เซลล์ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะครับ ทั้งในการย่อยการเผาผลาญต่างๆนะครับ ส่วนที่สามนั้นก็คือเอนไซม์ที่เราได้จากอาหาร จากรับประทานอาหารเข้าไป เช่นจากผักสดผลไม้สดต่างๆนะครับ นี่ก็คือเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในร่างกายครับ ในระยะแรกที่การขาดเอนไซม์นั้นเราจะเจออาการที่ว่าเมื่อทานอาหารไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราง่วงผิดปกติ หรือว่าเราแน่นท้องผิดปกติ ซึ่งโดยทั่วไปถ้าร่างกายมีเอนไซม์ที่เพียงพอนั้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากเราทานอาหารที่ไม่หนักเกินไปนี่เราน่าจะตัวเบาสบายใช่ไหมครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเปลี้ยอ่อนแรงไม่มีแรงหลังทานอาหารไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าร่างกายเราขาดเอนไซม์ อันที่สองนะครับถ้าร่างกายเราอยู่ๆก็เกิดมีกลิ่น ที่ไม่สะอาดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวกลิ่นอุจจาระปัสสาวะที่ผิดปกติ แสดงว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้นไม่สามารถที่จะย่อยให้กลายเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ แต่จะเกิดการบูดเน่าในร่างกายเราเอง และทำให้เกิดกลิ่นออกมาต่างๆ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สองที่ทำให้เกิดเอนไซม์ขาดนะครับ อันดับที่สามนะครับก็คือว่าถ้าในกรณีที่เราป่วยด้วยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะป่วยจากโรคความเสื่อม เป็นไขมันในเลือดสูง เป็นเบาหวาน เป็นโรคเกาต์ เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆ หรือว่าเป็นโรคมะเร็ง โรคภูมิแพ้ โรคภูมิต้านทานบกพร่องนะครับ สิ่งเหล่านี้มีปัจจัยส่วนหนึ่งเลยนะครับ เกิดจากการและพร่องเอนไซม์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรับประทานอาหารผลิตภัณฑ์เสริมที่มีเอนไซม์เข้าไปช่วยได้ครับ เพราะฉะนั้นเอนไซม์ที่จะรักษามะเร็งได้นะครับ ควรจะเป็นเอนไซม์ซึ่งมีส่วนประกอบอื่นๆครบถ้วนทั้งสามองค์ประกอบนะครับ คือมีเอนไซม์ต่างๆ เช่นเอนไซม์ไลเปส อะไมเลส โปรตีเนส อย่างครบถ้วนนะครับ อันที่สองนะครับต้องมีกรดอะมิโนและโคเอนไซม์รวมทั้งแร่ธาตุต่างๆ ที่เสริมให้เอนไซม์ทำงานได้ด้วยพร้อมกันนะครับ อันที่สามนะครับควรจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับอย่างครบถ้วนและทำงานได้ แล้วก็ในเมื่อเป็นโรคมะเร็งและต้องการใช้เอนไซม์รักษานะครับ จากงานวิจัยในต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาพบว่าจะต้องทานในปริมาณสูงนะครับ ก็คือทุกมื้อนะครับต้องทานอย่างน้อย สิบ เม็ดขึ้นไปนะครับ และทานก่อนอาหาร ยี่สิบ นาทีครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะฝากถึงผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกท่านเลยนะครับว่า สำคัญที่สุดการรักษามะเร็งให้ได้ผลนั้นนะครับ เราพบว่านะครับว่าการผ่าตัดการฉายแสงให้เคมีบำบัดและ การใช้อาหารเสริมเช่นเอนไซม์กรดอะมิโนต่างๆนั้นเป็นตัวช่วยนะครับมะเร็งจะหายได้ต้องอยู่ที่กำลังใจนะครับเราพบว่ากำลังใจคนไข้เท่านั้นที่จะทำให้คนไข้เนี่ยรอดจากโรคมะเร็งได้ต้องมีกำลังใจที่จะสู้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อถอยนะครับว่าเป็นมะเร็งแล้วเท่ากับศาลตัดสินประหารชีวิตไม่ใช่นะครับเป็นมะเร็งเพียงแต่บอกว่าตอนนี้ท่านยืนอยู่ที่หน้าผานะครับแต่ท่านสามารถที่จะสู้และไม่ยอมตกหน้าผาก็ได้ใช่ไหมครับไม่ได้บอกว่าท่านต้องตายนะครับผมพบว่าในผู้ป่วยรายๆที่มีกำลังใจที่ดีนี่นะครับสามารถที่จะสร้างมหัศจรรย์ขึ้นมาได้และก็สามารถที่จะมีอายุอยู่ยืนถึงเป็นสิบสิบปีได้เลยนะครับทั้งๆที่วงการแพทย์ปัจจุบันน่าจะบอกว่าคนไข้คนนั้นน่าจะไม่รอดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าท้อถอยเลยนะครับว่าบางครั้งแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้นก็ทำให้เรามีทางออกได้จริงๆนะครับ
สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์
ชื่อกุลนาถดีจิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อแต๋วพี่เคยป่วยเป็นมะเร็ง มีจดหมาย เขียนให้พี่ไปโรงพยาบาลสวนดอกเขาก็ให้เรา เข้าห้องเขาบอกว่าขอตรวจก่อนนะเขาก็ขีบเนื้อตอนนั้นไปเลยขีบเนื้อไปอยู่สี่สี่ชิ้น หลังจากขีบเนื้อไปเนี่ยแล้วเขาก็กลับมาบอกว่า ไม่พูดตอนแรกไม่พูดหมอก็นั่งคุมขมับก็เลยถามหมอซะเองเลยว่าหมอเป็นอะไรคะ เป็นมะเร็งหรือเปล่าบอกมาตรงๆเลยค่ะถ้ามันเป็นน่ะ ถ้ามันเป็นแล้วคุณจะทำยังไงเขาบอกงี้อ๋อหมอผ่าออกไปเลยค่ะผ่าตัดออกไปเลยหมอบอกว่าผ่าไม่ได้หรอก คุณต้อง รักษาตามขั้นตอนเพราะว่าตอนนี้มันสี่เซนกว่าแล้วเขาว่างี้นะ ตอนแรกพี่ก็ ทำใจดีๆอยู่นะทีนี้เขาบอกว่ามันนี่กลับบ้านไม่ได้ให้ไปดูห้องเลยเขาจะตรวจเช็คร่างกายเรา โอ้พอเรารู้เราเป็นมะเร็งปุ๊บเนี่ยใจเรามันเหี่ยวไปเลย มันมัน มันเหี่ยวมันไม่มีแรงแล้วตอนนั้นแต่ทีนี้เราก็ เออต้องทำใจไหนๆเราก็เป็นนะนะอ่ะเป็นก็เป็น ก็ต้องรักษาตามขั้นตอนที่หมอบอก ก็เลยรีบโทรบอกเพื่อนบอกว่าเนี่ยมาตรวจหมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็งเฮ้ย ต้อง เตรียมวิกไว้เลยนะเขาจะให้เคโม <laughs> กลัวผมร่วง ทีนี้เพื่อนอีกคนก็บอกว่าเฮ้ย มีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะมันกินไหมเขาว่าอย่างนี้นะ เพื่อนอยู่ที่กรุงเทพ บอกกินตอนนี้เอาอะไรมาให้กินหมดเลย ทีนี้เขาก็ส่งไปให้พี่ ช่วงที่พี่รักษาที่โรงพยาบาลนะนะ เอ่อ หมอก็ให้ ให้เราตรวจร่างกายหมดปุ๊บเสร็จแล้วก็ วันศุกร์เนี่ยเขาจะต้องตรวจเลือดเราให้ให้เคโมแล้ววันธรรมดาฉายแสง แล้วช่วงที่เรารักษาน่ะพี่ก็ได้ เอนไซม์มา พี่ก็แอบกินพี่ไม่ได้บอกหมอนะไหนๆก็จะตายละกินวะอย่างนี้นะคิดว่ามันต้องตายแน่ๆเลยเพราะว่ามันระยะสามเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆทั้งเคโมฉายแสงเนี่ยนะทีนี้เขาก็แอบกินแอบกินแล้วเขาก็เอาเราไปเคโมแล้วก็ฉายแสงไปตามขั้นตอนเรื่อยๆ หลังจากนั้น มีอยู่วันหนึ่งหมอเขามาเจอเขาก็บอก ดูว่าเออทำไมร่างกายแข็งแรงกินอะไร เราก็ไม่บอกถ้าบอกไปเดี๋ยวหมอไม่ให้กินแอบกินไม่ให้เห็นทีนี้เขาก็ว่าเอ๊ะทำไมสดชื่นเอาพี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ในคนไข้ในโรงพยาบาลหมดเลย <laughs> เอาไปเอาไปให้ดูเสร็จแล้วก็ ช่วงที่หมอรักษาตามขั้นตอนทุกอย่างนะโอ้ยมันทรมานพี่แอบกินเอนไซม์ตัวเนี้ยจน จนจนกระทั่งที่ว่าพี่ออกโรงพยาบาลมาปุ๊บเนี่ย หมอเขาบอกว่าอะไรนะคนเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เนี่ยออกมาแล้วอย่ากลับมานะอย่ากลับมาโรงพยาบาลนะเพราะว่าเดี๋ยว กลับเข้ามาเนี่ยมันตายทุกรายเขาว่าไงไอเราเลยกลัวเลยกลัวก็เลยช่วงที่เราป่วยเนี่ยมันทรมานทรมานจนที่แบบว่าเคโมเนี่ยมันกินข้าวก็ไม่ได้มันเหม็นนะเนาะ แล้วทีนี้ กินข้าวไม่ได้ถ่ายลำบากผะอืดผะอมเหม็นไปหมดเลยกินอะไรไม่ได้สักอย่างก็เลยแอบกินอาหารเสริมตัวเนี้ยปรากฏว่าร่างกายเราแข็งแรงตอบรับได้ดีพอวันศุกร์มาปุ๊บเขาจะให้เคโมเนี่ยเม็ดเลือดขาวเราก็ไม่ต่ำ เขาก็ให้เคโมได้ได้ได้ทุกทุกวันศุกร์วันศุกร์จนรักษาตามขั้นตอนหายไปหมดเลย หลังจากนั้นมา หมอก็ตกใจว่าเอ๊ะผมเราทำไมไม่ร่วง ก็เลยแอบให้พยาบาลดูเขาบอกว่าโอ้ยอย่าหนีโรงพยาบาลนะมากินอะไรตัวเนี้ยทีนี้ หลังจากพี่ออกโรงพยาบาลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็ กินตัวเอนไซม์ ตัวกรีน ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ หมอเขาก็ให้นัดเราไปตรวจอีกว่าเรามีเชื้ออยู่ไหมมันจะไปตามต่อมน้ำเหลืองไหมเงี้ย ก็ไปครั้งเดียวไปตรวจมะเร็งเต้านมแล้วก็ไปตรวจทุกอย่างปรากฏว่าไม่พบเชื้อมะเร็ง พอไม่พบเชื้อมะเร็งพอสามเดือนห้าเดือนเขาก็จะนัดเราไปตรวจเรื่อยๆแต่แต่พี่ก็ไม่ไปแล้วนะพี่กลัว คือ กลัวว่าจะเจอกลัวว่าจะอะไรแต่เราก็เช็คจากร่างกายเราว่าเนี่ยเออเราไม่เป็นนะคือกลัวตายนะพูดตรงๆอะเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราตายไปเลยมันก็ดีแต่ถ้าเราทรมานสิมันมันลำบาก ก็เลยแอบกินมาจน ทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่แล้วก็ปรากฏว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรง ไม่อ่อนไม่เพลีย แล้วก็ไม่มีอาการมะเร็งส่อขึ้นมาให้เรารู้ว่าเราเป็น ก็เลยขับรถเชียงใหม่กรุงเทพสบายมากเลยไม่เป็นอะไร พี่มีความเชื่อว่าตัวเนี่ยเอนไซม์เนี่ยมันไปช่วย ยับยั้งเซลล์มะเร็งที่ของพี่กำลังลุกลามเนี่ยพี่พี่มีความเชื่อว่ามันต้องยับยั้งได้เพราะพี่ก็อ่านข้อมูลมาบ้างแล้วนะว่าไอตัวเอนไซม์บำบัดเนี่ย มันไปช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยแล้วก็เราโดนเคโมฉายแสงเนี่ยมันก็ยังไปช่วย ฟื้นฟูเซลล์ที่มันตาย เพราะว่าเวลาเราโดนเคโมเข้าไปเนี่ยเล็บเล็บพี่มันเหลืองหมดเลยนะเล็บเหลืองใจนี่มันตุบๆตับๆคือหรือว่าเราคิดมากเราเรากลัวพอเรากลัวเพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นเนี่ย เราก็เลยเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะ ยาเนี่ยมันแรง ทุกคนนี่หัวโล้นหมดเลยโดนเคโมเนี่ยช่วงที่พี่ผ่าตัดออกไปนะแล้วก็ น่าจะประมาณสักหกเดือนนะพี่แข็งแรงขึ้นพี่ทำงานได้ปกติเลย หลังจากนั้นก็ พอหกเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนมามันเหมือนกับเราไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกับไม่ป่วยเลยตอนนี้พี่ก็กินตัวนี้อยู่กินแล้วก็พี่ก็อยากจะฝาก พี่น้องที่ใครที่เจอพี่เนาะ หรือว่าใครที่ อาจจะชมรายการของพี่ที่พี่มาให้วิทยาทานตอนนี้นะอยากจะแนะนำให้เขาถ้าคุณไม่ลองทานคุณก็ไม่รู้ว่ามันจริงเพราะว่าพี่นี่เจอกับตัวเองมาแล้ว มันสุดยอดจริงๆของอาหารเสริมทั่วไปเพราะมันมีครบหมดนะเราไม่ต้องไปไปเปลืองเงินว่าไปซื้อตัวนั้นอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้อย่างมันไม่ต้องเพราะตรงนี้มันรวมอยู่ในนี้หมดแล้วตั้งสี่ห้าอย่าง เราไม่ต้องไปเปลืองเงินเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย กรีนไซเบอร์